ท่านนายกสมาคมศิษย์เก่า ราชภัฏ Phetburi เป็นอย่างสูงคณะนักศึกษาได้จัดอบรมโครงการ Service Mind สู่การบริการที่เป็นเลิศกองพัฒนานักศึกษาที่ให้การสนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ราชภัฏ Phetburi ให้เกียรติเป็นประธานในพิธีเปิด
สร้างความสัมพันธ์ที่ดีให้กับทั้งผู้รับบริการและผู้บริการที่มีส่วนร่วมในการสนับสนุนให้การจัดอบรมกิจกรรมในครั้งนี้
ใช่ กำนิ้วชี้ ไม่ต้องรีบครับไม่ต้องรีบครับเข้าใจครับว่ามันจะช้านะฮะ ดูมือตัวเองนะครับไม่ต้องดูมือมือเพื่อนนะฮะมือตัวเองพอนะครับ เปลี่ยนครับ
เรามาเติมเต็มในสิ่งที่เราไม่รู้ และเรามา reskill ในสิ่งที่เรารู้แล้ว เพราะอบรมคอร์สนี้นะคะตั้งแต่ถามผอคนอาจจะเป็นคุณพ่อ เป็นพี่เป็นน้องเป็นลูก เราต้องรู้ว่าณตอนนั้นเราใส่หน้ากากอะไรมัน
เป็นนักวิชาการสาธารณสุขอยู่ที่โรงพยาบาลพระจอมเกล้าค่ะ
กินเรียบทุกวงนะคะ มวลกล้ามเนื้อเราเนี่ยจะลดลงประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ฝากแค่กระดูกหมดแต่ทำไมอาจารย์วันนั้นหนูไปโรงแรมที่หนึ่ง ดั้งผู้ชายก็จะเด่นกว่าเราเนาะและเรียวขาผู้ชายก็จะสวยกว่าผู้หญิง จะดูมั่นใจขึ้นไหมคะ แต่เวลาเราไหว้อย่าไหว้พร้อมพูดไหว้เสร็จก่อน ขอบคุณค่ะ
คำถามคือมีงานอะไรบ้างที่ มันเกี่ยวกับการหรือเชี่ยวชาญนะครับเอาเอาสบายๆนะ คลินิกเสริมความงามทั้งหลาย ร้านอาหาร งานให้บริการมันเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างคิดคิดเดี๋ยวก่อนพนักงานต้อนรับเวลาเราแทรกซึมอยู่ในงานของเรามีไหม เช่น ท่านอาจารย์ครับผมอยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับเมือง Phetburi ตัวอย่างเช่นสายการบิน เราเห็นข่าวชัดมีเยอะ ที่ดีเลย์บ้างในข่าวเดี๋ยวจะมีคลิปให้ดูหลบหัวอยู่ข้างหลังไม่ออกมาปล่อยให้พนักงานนั้น ซี อี โอ อยู่ข้างหลังก็สบายแต่จริงๆแล้ว ติดต่อประสานงานเรามาขอข้อมูลเราก็ได้อะไรเงี้ยนะครับอาจจะเป็นเรื่องของการให้ความช่วยเหลือ ขอความช่วยเหลือหน่อยพี่แล้วพยายามที่จะปรับตัวเองและพัฒนาตัวเองนะครับปรับ mindset ตัวเองเราต้องทำได้